สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ได้อพี่น้องเด้อพามาส้มงัวฝูงพี่น้อง
เร็วมาเร็ว มามามา
เอาจากเขานี่บ่
ครับ
โอ้
มามาเร็วเร็ว
งัวแม่ลูกมีในคอกจักตัวนี่
อยู่ในคอก มีสอง
บ่ทั้งเบิดงัวเฮานี่แหม
อ๋อทั้งหมดก็ห้าสิบคนละครับ
ห้าสิบตัว
ครับ
ไล่โยกออกมาลูก
โอ้ย
ไล่โยกออกมาโยกโยกมาโยกมึงนะ มาโยกมา
งัวฝูงพี่น้องมื้อนี้มาเอางัวฝูง
มาโยกมาแม่เอามาแม่
จะเอางัวขึ้นรถ
มาลูกมามาเอามาโยกเอามา โยกอยู่นอกคุณ ไป
ห้าสิบตัวเพิ่นว่าพี่น้องอยู่นี่
ยิบเลยลูก
ได้ลูกแล้วไปปีนี้
นี่แหละครับได้หมดแล้วนะที่เป็นไอ้
ยังบ่ทันได้ปีปีนี้ยังบ่ได้ได้หรอก
ปีนี้ไง
โอ้ปียังเป็นเป็นงัวน้อยปีกายนี่เนาะ
อืม
แม่นครับง่อยปีกายนี่สิบเอ็ดตัวนั่นนะ
อืม ไปได้หญ้าใส่ละโอ้นี่บ่สวนเฮาบ่นี่
แม่นครับแม่น
แม่นหมดแล้ว
โอ้มันบืดหม้องเลี้ยงเนาะ งัวนี่ขายจักตัวงัวนี่ขายออกจักตัว เป็นสิบพุ่นบ่
ที่สามโคมบ่สามสี่โคมบ่พ่อ
โอ้สามโคม
งูหาโคมงูสิบเอ็ดตัว
งอสิบเอ็ดตัว
ขายทุกปีเนาะ
โอ้ขายคู่ปี
ขายทุกปีปีละห้าหกโคม ขายทีเดียวแล้วเลยบ่หรือหรือทีหลังก็ขายอีกอยู่ให้มีผู้มาต้องการอย่างใด
ไปบ่ครับเรื่อยๆหั่นล่ะ
โอ้ ขายเรื่อยๆอยู่
แล้วแต่ครับแม่น
โอ้ให้มีผู้มาให้มีราคาก็ขายเนาะ
แม่น
แต่ว่าช่วงนี้ขายไป
แบ่งไปเลี้ยงหั่นล่ะครับแบ่งกันไปเลี้ยง
เอาพวกไว้นอกก็ได้ป้า
ครับ
อืม
เอาอย่างพ่อ
จับลูกมันก่อน เอาลูกออกเดี๋ยวออกไปเท่านั้นนั้นเอาออกไว้นอกก่อน ลูกมัน
ในลูกมัน
เอาออกก่อน
ขายแต่ซุ่มมันแม่น้อยบ่
ลูกแม่สาวครับ
แม่สาวเนาะ
แม่สาว
แม่สาวลูกติด ข้องเด้หันไปหันไปโยนบ่วงบ่ค่อยเข้าง่ายเด้ <laughs> เออเอาข้องมันสิได้ไว ข้องแบบข้องกับปลอมนะ
ฟองมันสิตัว
เอาเชือกมาดู
มาเสียกมาเสียกมา มันได้ข้องเลยงัวเนี่ยมันงัวปล่อยบ่งัวบ่มีเข้า เอาพ่อพ่อคุ้มฝูงบ่มีบ่
อยู่บ้านเนาะครับ
อยู่คอก
โอ้เอาไว้บ้านเลยเนาะ
พ่อพ่ออยู่พ่อ
อืม มันเป็นงัวปล่อยพี่น้องมันบ่แม่นงัวแทงเข้าเวลาเราสิซื้อสิขายมันก็ต้องยากแหน่จักหน่อย เขาฮ้องงัวมือแดงบ่
เมืองว่ามือแดงครับ
โอ้นี่เด้อพี่น้องเด้องัวมือแดงมือแดงนะ ต้องเป็นงัวแบบนี้ บ่แม่นงัวไปลักมาได้งัวมือแดงนั้น งัวคอกเพิ่นบ่ได้แทงเข้าเวลาเอาแล้วมันได้ คล้องแล้วก็ดึงบาดนี้มันก็ตั้งจะพาเบิ่งดึงขึ้นรถเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเอางัวมือแดงขึ้นรถขึ้นจั่งใด ช่วงนี้เจ้าของเพิ่นกำลังคล้องอยู่พี่น้อง ไทแขกเข้าไปบ่ได้มันนั่นมันมันจิผิดกินกัน มันต้องเสือกยาวๆเนาะ เสือกมันสั้นมันจองเฮาตัว
เอ๊ะแต่มาเฮ็ดมัน
เดี๋ยวเพิ่นคล้องเบิดซะก่อนยังจังอันนั้น
มีเรียนรู้ตัวละคร ค่อยดีเรียนรู้ตัวละครลูก มันสิเพิ่ม
พระเจ้าเลี้ยงงัวปล่อยพี่น้องแต่ว่าถึงฤดูการขายก็คือช่วงสิเกี่ยวข้าวดอ ช่วงเกี่ยวข้าวดอนั่นเพิ่นสิขายคัดออกพี่น้อง คันเฮาบ่เอาออกมันหลายเพิ่นว่า
เออเดี๋ยวมันให้
มันงัวห้าสิบกว่าโตพุ่นพี่น้อง
เขาเลย
คันเฮาสิเลี้ยงเบิด
ตามมาเขา
มันก็บ่ทนหม้องเลี้ยงเพิ่นว่าก็เลยค่อยคัดออกคันผู้ใดต้องการอยากได้ก็จั่ง มาเบิ่งมาชมเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของก็คือของกับปลอมพี่น้อง นี่ได้หลายตัวแล้วอ๋ออ๋ออีถอดออกด้วยน่ะ มันก็ฉลาดของมันอยู่เด้ ฝนก็ตก บ่เซาจักเที่ยดอกพี่น้องฝนกำลังมา เพิ่นยังคล่องอยู่พี่น้องยังคล่องบ่เบิดอยู่ เจ้าของเขาผู้อื่นเข้าไปบ่ได้เด้มีแต่นอกจากเจ้าของ มันติดกินพิษกินแล้วมันอยากต่ำตัว เพราะฉะนั้นมันก็แล่นหนี งัวบ่มีเข้าพี่น้อง
เอาข้องไอ้ส้มที่ได้ก่อนก็ได้เอาขึ้นรถแล้วจึงเปลี่ยนเชือกนะ
มันแตกเด้ ข้องข้องให้เบิดเท่าก่อนอย่าเอาขึ้นเฮ็ดเดี๋ยวก็ซั่นนั่นมันเห็นหมู่ย้านหมู่แล้ว
เออมันสิยาก
ย้านหมู่แล้วบ่ให้ใกล้เด้มันคือข้องข้องให้จบเบิดทุกตัวซะก่อน เนาะข้องให้มันแล้วซะก่อน อันนี้ดึงตัวนึงดิ้นแล้วให้หมู่เห็นแล้วโอ้ยเขาบ่ใกล้บ่ได้เด้
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวมันคันตัวนี้ เดี๋ยวของก้าก้าของ
เรา
ตัวไหนตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่แม่น ที่
โอ้เราไปแล้วข้าวคุณตายได้หมุนเลยแล้ว คนถูกแห้งกว่าสีให้ไปอย่างนั้น
เออ เออเห็นละ
เรื่องแล้วแล้วเอาวัวขึ้นรถเลย รถออกอะไร อยู่ในยอดพอ ว้าย ต้นห้าก็คือมันเกี่ยวหญ้า เป็นของที่มดกันยังงัวใหญ่ งัวลาดก็เป็นของที่ฮะ
เอาแม่เอาแม่
หญ้าเนี่ย หญ้าเป็น
จะปลาใกล้ใกล้ปลาเอาลงเด้อ
ไม่ได้เข้าหน้าแล้ว
แล้วมันยังบ่ฮ้องอยู่
บ่ได้ตัวนั้นแล้ว
คือ